ค่ะ
มันยังไงเรามันเนี่ย
คนละมุมไหม
เฮ้ยเราไม่เคยสัมภาษณ์คู่เลยป่ะ
ใกล้ๆกันหน่อยวันนี้ไม่มีกำแพง
ตั้งกำแพงอยู่กำแพงอยู่
พี่เอากำแพงออกแล้วใกล้กันได้แล้ว
โอเคครับ
อ๋อค่ะ
เริ่มเลยนะคะอะไรที่ไม่ได้เห็นก็ได้เห็นแล้วเนอะ
ค่ะ
ไม่ได้
เราไม่เคยสัมภาษณ์คู่เลยเนาะ
ไม่เคย
อะไรครั้งแรก
ไม่เคยสิ
ไม่เคย ไม่เคยไม่เคยใช่ไม่เคย
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
ช่วยเขาแสดงกับพี่หน่อยนะอยากมองกันสองคนแล้วมองพี่บ้าง
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างกับการสัมภาษณ์คู่ครั้งแรก
ค่ะก็ครั้งแรกจริงๆค่ะ ค่ะครั้งแรกจริงๆค่ะใช่เพราะว่าไม่เคยสัมภาษณ์คู่ เพราะว่าเราเพิ่งฟรีแลนซ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็การทำงานอาจจะแบบที่ผ่านมาก็อาจจะไม่ได้เจอกันค่ะ
พอมางานเขาเจ้าบ้านเขาต้อนรับดีไหมครับ
ค่ะ
เจ้าบ้านเขาต้อนรับดีไหม
ตอบสิคะ
มาให้เขารอ
เอารอ
ใครรอ
หนูว่ารอ
อ๋อ
ค่ะเพราะว่าจริงๆมาถึงสักพักแล้วแต่ว่าต้องรอคิวเขา
โอ้ แต่ว่าเขายังไม่เคยมาเดินงานแบบนี้ครับแล้วก็เราก็เลยต้องแบบดูแลเขาเป็นเจ้าบ้านที่ดี
คือมาในฐานะเจ้าบ้านเหรอคะ
ใช่ครับ เพราะแล้วนี่คือ รัชดานี่คือบ้านของผม
อ่า
ปากสั่นกันเลยปากสั่น
สมัยก่อนพี่สาต้องรอแบบนี้ไหมคะ
คะ รออะไรคะไม่ไม่
จริงๆมาแล้วมันมีความเคอะเขินว่าทุกคนต้องจับจ้อง
ค่ะ เอาจริงๆก็คือขนาดคิวเดินคู่ยังไม่รู้เลยเพิ่งรู้หน้างานเนี่ยแหละค่ะว่าต้องเดินคู่กันแต่ว่า
ครับ
เออรู้แค่ว่าเออเดี๋ยววันนี้เรามาร่วมงานนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใน part ของพี่สาตื่นเต้นไหม ต้องมาเดินคู่กับ
เออ
ตอนแรกไม่ตื่นเต้นนะครับตอนนี้ตื่นเต้น
ก็
เออ
ยืนนิ่งๆก็ได้ค่ะ
โอเคครับ ครับ
ตื่นเต้นพี่สาตื่น
ค่ะ
ฮะ
เต้นไหมลูก
ค่ะ
ตื่นเต้นไหม
เออนิดนึงค่ะเพราะว่าแบบแฟนๆมากันเยอะมากแฟนๆเขาด้วยแฟนคลับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แต่อย่างของพี่การดูแสดงออกว่าเขา
ค่ะ
ไม่เป็นตัวเอง
เหรอคะ
เป็นตัวเองอยู่ครับ
ค่ะ
พี่การตื่นเต้นไหมพี่การ
ไม่ ฮะ
ตื่นเต้นไหม
พี่การตื่นเต้นไหม
ฟังคำถามกันสิพี่การ
ก็ตื่นเต้น
ฟังคำถามเลย
ตอนนี้แหละครับเพราะว่าไม่เคยสัมภาษณ์ด้วยกันครับ
แล้วอยากมองคิดไหมว่าตอนที่เรามาสัมภาษณ์คู่กันคิดไหมว่าจะมีคำถามไหนที่ถามมาแล้วเราตอบไม่ได้หรืออยากให้ถาม มีไหมมีคำถามไหนที่อยากให้พี่ถามพี่กัน
ยังไงนะ
ถามได้เลยครับ ช่วยหน่อย
ตอนนี้พี่ๆก็เงียบมาก
ไม่พี่
พี่ตั้งใจฟังมากที่สุด
อ๋อตั้งใจฟัง
แต่วันนี้เดินมาแสดงว่าถ้าพี่บอยเห็นแล้วเขาเห็นว่าเคมีมันได้ก็คืออนาคตร่วมงานกันเลย
ค่ะร่วมงานกันได้ก็ร่วมงานกันก่อนหน้านี้ก็ร่วมงานกันแล้วไง
ใช่ครับร่วมงานกันแล้วไปร้องเพลงในรายการให้ผมอะไรเงี้ย
ละครน่ะ
นี่เดี๋ยวพา
ตอนที่ชวนไง
ละคร
ละครเนี่ยผมอ่ะเกรงใจครับเกรงใจทั้งเขาแล้วก็ช่างไฟที่เขาจะต้อง <laughs> ว่าจะจัดไฟยังไงให้มันแบบใกล้เคียงกันครับ
อันนั้นเป็นปัญหาของเขานะ
ปัญหาของเขา
จริงเหรอคะ
ปัญหาของช่างไฟไงไม่ใช่ปัญหาของกัน
อ๋อ
ผมก็ไม่ติดครับก็ทำงานด้วยกันได้
ไม่ แต่การเคยพูดว่าเดี๋ยวการไปเสนอโปรเจกต์ให้ชวนพี่สาวมาทำงานด้วยกัน
ได้ค่ะได้
ร่วมมือร่วมใจกันเลย
พี่เดี๋ยวจะต้องพาไป
รีเทิร์นเลยไหม
ต้องใจเย็นๆค่ะ
แนะนำ
บอยหรือเปล่า
ใจเย็นๆ
จะต้องพาไปแนะนำกับคุณบอยหรือเปล่า
เขารู้จัก
แนะนำเนี่ย
เอาเหงื่อแตก
อ๋อเขารู้จัก
ทุกคนรู้จักแล้วแต่
ถ้าไม่งั้น พี่การด้วยความฐานะที่เป็นเจ้าภาพเราพาที่สามไปแนะนำคุณบอยแนะนำว่าอะไร
เดี๋ยวต้องพาไปเนี่ย
เขารู้จักแล้วครับพี่บอยอ่ะรู้จัก
อ๋อ
อย่างเป็นทางการไง
มาตั้งแต่
ไม่ใช่แต่ว่า
เขาเป็นนักแสดงอิสระ
เนี่ยเดี๋ยวต้องไปเจอไงจะต้องพาไปยังไง
พี่บอยครับนี่สาครับ
พี่บอยครับ ฐิสาครับ
เออแล้วไงต่อ
แล้วอะไรต่อ
ยังไงต่อ
ตอนนี้เขาฟรีแลนซ์แล้วนะครับ
อะไรต่อ
อ๋อ
สามารถรับงานช่องเราได้ครับ
อ๋อ
คือเรารับบทเป็นผู้จัดการเหรอคะ
ผู้จัดแจง
ผู้จัดการหรือ
ก็เป็น
พี่ดูสนุกอ่ะ
สนุกอ่ะ ช่วยหน่อยคุณ
พี่สาว
ค่ะก็เขาถามคุณอยู่
เออ
พี่ก็ถามคุณอยู่
ผู้จัดการหรือ
ไม่พี่ถ
การหรือยังไง
คะ
ามอนาคตถ้าต้องร่วมงานจริงๆเล่นละครด้วยกันจริงมันจะไม่เขินกันหรอด้วยความที่เรารู้จักกันมานาน
ไม่มั้งค่ะไม่รู้อ่ะ
ไม่น่า
ไม่น่าค่ะไม่น่า
มีการเขินไหมคะพี่สาวเขาอาจจะ
ไม่
ไม่เขินเลยเหรอ
เขินเลยเขินพี่ๆตอนนี้คือแบบว่า คือทำหน้าแบบว่า
เขินแม่เขาหรือเปล่าแม่เขามาด้วยนะ
อ๋อเมื่อกี้ใช่ครับ
มีจ้องอยู่
ยืนจ้องอยู่
ข้างหลัง
แม่เขายืนจ้องอยู่ แม่เขายืนจ้อง
แม่ยืนจ้องอยู่
แต่ให้แม่เขามาต้องจับ
เสร็จยังครับเนี่ย
จริงๆสมมติว่าต้องร่วมงานด้วยกันแล้วมันต้องเล่นฉากแบบว่าพระนางอะไรอย่างเงี้ยมันจะเขินนะ จ้องตากันโรแมนติกหวานซึ้งอย่างเงี้ย
ไม่รู้ไม่บังคับถ้าเป็นการทำงานมันก็เป็นเป็นตัวละครไง
พี่การเขินไหมครับถ้าจ้องตาฐิสา
เป็นตัวละครครับก็ไม่เขินก็ด้วยความที่เราก็ เคยทำงานกันมาอยู่แล้วแล้วก็คิดว่าพอ part การทำงานแล้วก็แยกแยะได้ครับ
แต่เห็นช่วงนี้กันจะเข้าไปคอมเมนต์ของไอจีฐิสาอยู่บ่อยๆ
พี่สาวยืน
ครับ
มันปลดล็อกอะไรหรือเปล่าคะ
ตามโอกาสครับตามโอกาสที่คิดว่า อยากเข้าไปเม้นอะไรเงี้ยครับ
วันนี้ก่อนออกมาคิดไหมคะว่าโอ้ยคนจะ
มันรู้จักมา ยืนคู่กันอย่างนี้
กินการขนาดนี้
ไม่คิดมั้ง
อะไรนะคะถามว่าอะไรนะ
ตอนที่เดินออกมาคิดไหมว่าแบบโอ้คนจะแบบว่าโฟกัสเราขนาดนี้
ค่ะ ก็ไม่บังคับไม่
ไม่ได้โฟกัสมากเนาะ
พี่น่าจะบอกกันมากที่สุดแล้ว
จริงเหรอ
เพราะจริงๆ
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะ
ตอนนี้พี่น่าจะโฟกัสมากที่สุด
แฟนคลับส่วนมากมีแต่แบบของน้องๆเนาะแล้วก็แบบ
ใช่
มันก็ถูกพี่สาวมันก็ถูก
เด็กๆอะไรเงี้ยครับ
ใช่ไหม
มันก็ถูก
ของ
พี่ไม่คิดว่าพี่จะได้เห็นภาพนี้ไง
วนเอง
ใช่เอาจริงๆเหมือนพี่ๆอ่ะสนุกสุดแล้วตอนเนี้ย
ได้เห็นภาพนี้บ่อยขึ้นไหมคะ อะไรปวดหัวเราปวดหัวเรา
นึกว่าเขาเรียกละครจะเล่นแล้ว
ได้เห็น
ทุ่มครึ่งอะฮะ
พี่ไม่รอสัมภาษณ์คนอื่นต่อ
ไม่เป็นไร
คนอื่นเขาหรอ
ไม่เป็นไรรอได้รอได้
รอได้รอได้
อ๋อ
ได้เห็นภาพแบบนี้บ่อยขึ้นไหมคะจะชวนกันออกงานบ่อยขึ้นไหมคะ
ถ้ามีงานจ้างมานะคะก็คง
ลองจ้างดู
ลองจ้างดู
จ้างใน rate ไหน rate ราคาแยกหรือ rate ราคาคู่
เราได้ค่าตัวหมดเลย
เอาเลนไหนจะเอาเลนไหน
อะไรนะ
หนูได้ค่าตัวหมดเลยได้ไหม
อุ้ย ถ้าหนูรับค่าตัวหมดเลยเนี่ยพี่จะเลยหา
ก็ได้ไง ก็เลยคิดว่า rate เดี่ยวหรือ rate ราคาคู่
คุณได้คนเดียวเหรอครับ
ได้ไหม
ผมไปถึงเพื่ออะไรครับ
ก็ไปเพื่อคุณไง
ถ้าเขารับราคาคู่คุณจะโอเคไหมล่ะ เขารับอ่ะเขารับบทอ่ะ
ก็ให้ผมท่านหน่อยเถอะ
วันนี้ไม่วันนี้คุณการที่เจ็บคอพูดน้อย
ก็ใส่แขนให้ผมซะหน่อยเถอะ
ปกติสู้มือมากเลยนะวันนี้ไม่สู้เลยอ่ะ
ปกติพูดไม่หยุดไม่มีเสียงจิบหนักแบบเป็นห่วงน้อง
พร้อม แกเอาพร้อมเลย หมดเลยนะหมดเลย
ไอ insert ค่ะ insert ค่ะ
ครับ